มนุษย์ยามเมื่อเจ็บป่วยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับยาเพื่อการรักษา แต่กว่าจะได้มาซึ่งยาแต่ละตัวนั้น ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ด้วยระยะเวลานับสิบปีในการวิจัย บนเงินลงทุนจำนวนมหาศาล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจุดหมายเดียว คือการเอาชนะโรคร้ายต่างๆให้ได้ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของมนุษยชาติ เส้นทางของยานวัตกรรมที่ใช้เวลาในการวิจัยพัฒนานานถึง สิบสี่ ปี จะต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนหลากหลาย โดยเริ่มต้นจาก ความรู้ความเข้าใจในการเกิดโรคอย่างลึกซึ้ง ทีมนักวิทยาศาสตร์จะต้องคัดกรองสารประกอบจากนับหมื่นๆตัว เพื่อให้ได้สารนำของกลุ่มที่มีคุณสมบัติตรงตามที่ต้องการ ซึ่งจะมีเพียง สองร้อยห้าสิบ ชนิดเท่านั้น ที่จะผ่านขั้นตอนไปสู่การทดสอบก่อนการวิจัยในมนุษย์ หลังจากที่สารนำของกลุ่มผ่านขั้นตอนแรกจากห้องทดลองแล้ว ก็จะนำมาทดสอบกับสัตว์ทดลองเพื่อประเมินเรื่องความปลอดภัย และมั่นใจว่าจะสามารถออกฤทธิ์ที่เป้าหมายอย่างได้ผลในสิ่งมีชีวิตจริง จากสารนำของกลุ่ม สองร้อยห้าสิบ ชนิดที่เข้าสู่การทดสอบก่อนการวิจัยในมนุษย์ จะมีเพียง ห้า ชนิดเท่านั้นที่ผ่านสู่ขั้นตอนต่อไป และเพื่อให้มั่นใจว่าสารที่มีศักยภาพจะพัฒนาเป็นยานั้น มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการรักษาได้จริง จึงใช้เวลาประมาณ หก ปีในการทดลองกับกลุ่มผู้ป่วยอาสาสมัคร โดยเน้นการศึกษาทางด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัย ขนาดของยาที่ใช้ในช่วงต่างๆ รวมถึงผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น โดยจะมีสารเพียงหนึ่งในห้าชนิดเท่านั้น ที่อาจผ่านกระบวนการวิจัยในมนุษย์ได้สำเร็จ เมื่อยาชนิดใหม่ผ่านกระบวนการมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนี้ได้ ก็ต้องรอผลการอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในการรับรองเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิผลของยา ถึงแม้ว่ายาชนิดใหม่จะได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และนำมาใช้กับผู้ป่วยจริงแล้ว แต่การศึกษาและสังเกตการผลของยาก็ยังคงต้องทำต่อไป เพราะอาจมีผลข้างเคียงที่พบน้อย ปรากฏขึ้นภายหลัง โดยต้องส่งรายงานต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นระยะระยะ ก่อนที่ยาชนิดใหม่จะถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย บริษัทยาจำเป็นต้องให้แพทย์ได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร และสรรพคุณของยาชนิดใหม่ ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่จะทำให้ประชาชนได้เข้าถึงยานวัตกรรมอย่างแท้จริง